ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวไกลนะคะ วันนี้เราเดินทางไกลก็เลยต้องเอาใส่กรง หมอทิศนิ่งมากค่ะแหกฝากันเล่นอยู่ใน แต่ว่าคนที่นอนบนกระบะทรายคือมาเรียหลับอยู่ค่ะ
สงบอย่าง
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นระยะระยะนะคะ บ๊ายบาย คุณแม่ก็อยู่ในกระเป๋าเป้ คุณแม่ คุณแม่ แนงๆ บ๊ายบาย คุณแม่นี่เราฝึกมาแต่เด็กนะคะ เราจะมีอ่างให้แล้วก็เขาก็จะนอนในอ่างนิ่งๆเลย เวลาเดินทางไกลแล้วก็เด็กๆก็นิ่งค่ะ เด็กๆบ๊ายบาย
วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยก็อยู่บนตักคุณยายนะคะกำลังกัดนิ้วคุณยายโอ้
ขอบคุณที่รับชมพวกหนูนะคะ บ๊ายบาย